สวัสดีครับทุกท่านผมเฟอรี่นะฮะวันนี้นะฮะ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft ของผมเองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวโปเกมอนนะ Pixelmon ผสมกับเอ่อ mod เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ เราก็สามารถทำ quest อะไรต่างๆนานาได้นะฮะ ซึ่งพอเราเข้ามานะฮะ นี่เราก็จะมายืนตรง spawn จุดนี้เลยฮะ เราก็สามารถเดินไปรอบๆได้ อ่า ก่อนอื่นเราจะไปตรง เอ่อ อ่า เป็นอ่านกฎก่อนนะฮะ อ่ากฎก็จะประมาณนี้ เออ นี่ก็จะเป็นกล่องเอาไว้มาแบบ บริจาคของกันได้ อ่า แล้วทีนี้ก็จะบอกว่าเซิร์ฟนี้เป็นแนวแบบไหนนะฮะ อ่า พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้จะเป็น พวก quest นะครับ เราก็สามารถมารับ quest จากไอ้นี้ได้หรือเอาของมาแลกแล้วก็มาสามารถมาตีโปเกมอนแถวๆนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า อาจจะ อ่า เออ แล้วตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะฮะ เราสามารถมาเก็บของข้างในนี้ได้ แล้วก็ ขยะนี่เอามาทิ้งตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถมา ในตกปลาเอามาแลกของโปเกบอลได้สำหรับคนที่ว่างจริงนะฮะ เพื่อโปเกบอลลูกเดียวนะฮะ คุ้มอ่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นดาบนะครับ ดาบนี่เราก็เอาสามารถเอาไปตีบอสได้ฮะ นี่ดาบมือไม้หมวกอะไร แล้วก็เวลาเราไปตี monster เราก็จะได้ เอ่อ bone มาแล้วก็เอามาทำเป็น bone meal แล้วก็มาแลกน้ำยาได้ นี่ ดาบก็มีต่างๆนานานะฮะ ส่วนอันนี้เป็น quest นะครับ พอคลิกขวาปุ๊บให้เรากด L นะเราก็จะมี quest มา เราพอเราทำเสร็จปุ๊บก็ให้มาคลิกขวา ตัวที่เราต้องทำนะฮะ เราก็จะได้ของมา ส่วนนี้เป็นพวกของบอสเอามาแลกอาวุธได้นะครับ เอาไปใช้ในการ พี วี พี ได้ นี่เอาไปตีบอสได้ อ่า นี่คือโปเกบอลนะครับ เอาไปแลกของ เซิร์ฟนี้หาบอลได้ ส่วนข้างบนเป็นคุก แล้วก็จุดรวมพลนะฮะ นี่ใครชอบก็มาอยู่ในนี้ได้นะ <laughs> ต่อไปเราจะไปดู ส่วนของ shop กันดีกว่า อืม อ่า พอเรามาจาก spawn นะฮะ จาก quest นะ เราก็สามารถเลี้ยวซ้ายเพื่อไป shop ได้นะฮะ ซึ่ง shop นี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ จะเป็นขายโปเกบอลแล้วก็ขาย potion นะครับ ซึ่งโปเกบอลก็จะมีหลายลูกให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปถึงหลักหมื่นนะฮะ บอลเซิร์ฟเรามันแพงนิดนึง อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือ เป็นพวกน้ำยานะครับ สามารถมาซื้อได้ เวลาเอาไปสู้เราก็จะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ อ่า ส่วนด้านซ้ายก็คือเป็นของฟรี เดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่หลัง โอเค แน่ พอเราเกิดมาปุ๊บเราหันซ้ายปุ๊บก็จะเจอลาน พี วี พี เลยฮะ สามารถมาสู้กันได้แต่ห้ามห้ามปราบโปเกมอนในสถานที่ พี วี พี นะฮะ นี่ คลิกขวาปุ๊บเราก็จะว้ามา พี วี พี นะครับ ปั๊บแล้วก็สามารถสู้กันได้นะ โอเค เวลาจะกลับไปข้างนอกก็ slash spawn เอานะครับ หรือไม่ก็ตาย ป่าต่อไป เราก็จะไปที่ของฟรีนะครับ โอ้ย โปเกมอนเกิดเต็มเลย ซึ่งของฟรีด้านซ้ายเป็นจุดวาร์ปนะฮะ เล็กๆ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะปรับปรุง เพราะนี่ก็ยังจะเป็นแบบเบต้าอยู่นะฮะ นี่เราก็จะมีของฟรีมาให้ นี่มีอันนี้ด้วย เอาไว้ปาใส่โปเกมอนได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปที่จุดวาร์ปกันก่อนนะฮะ จุดวาร์ปแรกของเราคือ วาร์ปตี monster นะครับ อ่า เราเวลาเราลงไปเราก็จะสามารถไปตี monster ต่างๆได้นะครับ แล้วก็พอของ drop มาปุ๊บ นี่ เราเอาของมาขายได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเอาไว้ซ่อมนะครับ แต่ว่าอาวุธบางชนิดก็ซ่อมไม่ได้ แต่พอคลิกขวาปุ๊บเพื่อจะเสียเงินสิบบาทเลยนะฮะ ต้องระวังไว้ด้วย ไปเราไป spawn ก่อนดีกว่า เออแหลก โอเค ไปไปเราไปวาร์ปวาร์ปของเรากันเฮ้ยวาร์ปต่อไปนะฮะ เราจะไปที่ล่าบอสก่อนดีกว่า ปั๊บ เข้ามานะฮะ ตรงนี้เป็นลานบอสนะครับ เวลาเราฆ่าปุ๊บเราก็จะได้ของเพื่อเอาไปแลกของต่างๆนะครับ นี่ก็จะมีระดับอย่างนี้เลย ตั้งแต่ easy ไปถึง very hard นะครับ ก็จะดูจากสัญลักษณ์ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เหล็กก็จะง่าย ทองก็จะกลางๆ diamond ก็ยาก ส่วนเขียวนี่ไม่น่าจะสู้ได้นะครับ มือใหม่ก็อย่าเข้าไปสู้นะถ้าจะไปสู้ก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยนะ ระวังตัวด้วย ไป วาร์ปสุดท้ายที่เราจะต้องไปนะครับ นี่เลย คือนอกเกาะนี่นะฮะ นอกเมืองนะครับ อ่า นี่คือหัวใจหลักของเซิร์ฟนี้นะครับ ปั๊บ อย่าวางมันเยอะนะ มอนมันจะตีมั่วกันระวังด้วย เอ่อ อันนั้นเป็นร้านฮิวนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถมาทำ quest ได้นะครับ ตรงนี้เลย เราก็จะสามารถได้ quest ใหม่มา แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นจุดลานฟอสซิล นี่ลานฟอสซิลตรงนี้เลย นี่เราเข้าไปลานฟอสซิลได้ เอ้ย ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับฟาร์มเวลนะครับ อ่า ส่วนด้านขวานี่เราก็สามารถออกไปจับโปเกมอนต่างๆได้นะครับ ใครอยากจับโปเกมอนก็มาจับเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลย เจอโปเกมอนแล้วก็ไปจับ เซิร์ฟนี้มันจะไม่มีเรื่องสร้างบ้านนะฮะ แล้วก็ทุกๆ เอ่อ ทุกๆสัปดาห์ ทุกๆเดือนเราก็จะมีอีเวนต์การแข่งขันนะครับ ซึ่งคนที่ชนะก็จะได้ของรางวัลตามที่แอดมินบอก อาจจะได้ยศพิเศษขึ้นมา ก็แล้วแต่ อ่า อันนี้ก็เป็นที่ฟาร์มเวลสำหรับเวลสิบถึงยี่สิบนะครับ แน่เราป้ายมาแล้วก็ห้าถึงยี่สิบเลย ก็จะบอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย ที เอ็ม นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ที เอ็ม Fossil ปั๊บ นี่ มี rare candy ด้วย โอ้ rare candy ออกจะถูก เนี่ยนะครับ มีตั้งแต่ฟอร์ล้างแล้วก็ล้างไม่แล้ว โอเค ยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ใช่ล้างไม่แล้ว <laughs> อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขายโปเกมอนต่างๆนะครับ โปเกมอนเทพ โปเกมอนโหด นี่ นี่เลย สุดยอด อ่า ก็เซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดใหม่นะฮะ ก็มาเล่นด้วยกันนะฮะ แอดมินใจดีนะ <laughs> นี่เซิร์ฟเราก็มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็ครบแล้วนะ ถือว่าครบแล้วนะ แต่ว่า เอ่อ เซิร์ฟเราจะไม่มีพวกเรื่องสร้างบ้านนะครับ ก็ต้องนั่นเอา เอ่อ เราจะเป็นเน้นแบบเอาโปเกมอนมา fight กันมากกว่า แล้วก็มาสู้กันเพื่อหาคนที่เก่งที่สุดนะครับ ไป ก็ประมาณนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ ก็เดี๋ยวถ้าหลังๆมีคนมาเล่น เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณครับ